กลัวอย่างเดียวกลัวกลัวจะล้มในห้องน้ำนั่นแหละอยากอยากอยู่ให้ถึงหลานหลานแต่งงานน่ะเป็นคนบ่อน้ำตาตื้นหัวอกเราถ้าเกิดว่าเมียเราตาย แต่มันไม่ตายง่ายหรอกเมียผมน่ะสิบห้าปีมาแล้วเนี่ยมันไม่เคยไอสักแก๊กเลย ห่างไม่ได้ เขาคิดถึงนั่นแหละ หน้าตาเราดีด้วยพักหลังในข้างหลังเนี่ย ลมหายใจเข้าออกก็มีแต่เขานี่แหละ เชียงรายไปมาแล้วครับ
เป็นมุกหรือเป็นเรื่องจริง
มันเป็นเรื่องจริงแต่มันนานมาแล้ว เพราะไอ้เท่งไอ้โหน่งสองตัวนี่แหละตลกมีทุกคนแหละไม่ใช่มีแต่ผมคนเดียวละจะให้สาวชื่อไหมทุกตัวบางทีเราอยากหยอกเมียเราเป็นเยี่ยงไรหรืออีเย็นมึงจำแต่เมียน้อยนะ เลยาเนี่ยมันถีบผมลงตกเตียงเลยนะ
ปมในใจสรุป
มันเป็นปมจะพูดพูดไม่ได้ขึ้น
แต่ยืนยันว่าพินัยกรรมก็มีแค่
เรียกว่าเป็นศิลปินตลกรุ่นใหญ่ที่นานๆจะให้สัมภาษณ์สักครั้ง และครั้งนี้ “หม่ำ จ๊กมก” เปิดใจขณะมาร่วมเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง เขาชุมทอง คะนองชุมโจร แบบครบทุกเรื่องราว ตั้งแต่การดูแลสุขภาพอย่างเข้มข้นในวัย หกสิบ ปี เพราะอยากมีชีวิตอยู่กับหลานไปนานๆ เรื่องการทำพินัยกรรมและการทำงานในวงการที่ขอทำไปจนวันตายเลยทีเดียวแน่นอนว่าเรื่องหนึ่งที่พูดจริงจัง แต่คนฟังกลับฮา เมื่อบอกว่าเป็นคนเซนซิทีฟขนาดดูหนังหรือดูข่าวการสูญเสีย ยังร้องไห้ตามบ่อยๆ จึงรู้สึกห่วงภรรยาทุกลมหายใจเข้าออก กระทั่งเล่าวีรกรรมความหึงของภรรยา จนถึงมุกตลกเรื่องเมียน้อยที่เชียงราย ที่เล่นจนคนสงสัยว่าเป็นเรื่องอำหรือเรื่องจริงกันแน่ งานนี้บิ๊กหม่ำเขาก็มีคำตอบจริงๆให้ฟังแล้วนะคะ คุณผู้ชม
โอเคนะครับ ก็สบายสบาย
นี่ยังเป็นห่วงอยู่ป่ะคะตอนเนี้ย
กลัวจะล้มในห้องน้ำนี่แหละกลัวอย่างเดียวกลัวกลัวจะล้มในห้องน้ำนั่นแหละบางทีก็เดินเข้าห้องน้ำตอนหลังก็ไม่ล็อกไม่ล็อกประตูแล้ว บางทีมันสโลเซเล่บางทีตื่นมาตอนตอนตีสามตีสี่เข้าห้องน้ำเวลาไปไปปัสสาวะอย่างเงี้ยไปฉี่อย่างเงี้ยมันกลัวไง บางทีก็ลืมเปิดไฟบางทีอาบน้ำอ่ะ มันฉี่ไม่ตรงโถไม่ตรงโถด้วยนี้ก็ไปกันใหญ่เลยทีนี้ มันเหมือนแบบด้วยวัยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะน่าจะเป็นวัยนี่แหละ
แล้วพี่มดว่าไงบ้างคะ
เขาก็บางทีผมเวลาที่ตื่นปั๊บเขาก็จะตื่นด้วยนั่นแหละเขาจะดู ถ้าล้มเขาคงได้ยินแหละหรือว่ามันจะให้เราล้มก็ไม่รู้นะ
มันกลัวว่าจะล้มในห้องน้ำแต่มันต้องแบบ
ก็เห็นข่าว พรรคพวกเพื่อนฝูงคุณพ่ออายุหกสิบกว่าขึ้นไปเนี่ย จะนี่แหละจะเดี้ยงหัวน็อกไปทุกคนเลยเลยระวังตัวหน่อยนึงเดินช้าลงเข้าห้องน้ำก็ต้องช้า
ได้ไปเช็คความดงความดันไหมคะถ้าอย่างนั้นนะ
ๆมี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 อยู่แล้วแต่ว่าก็กินยาประคองไว้อยู่แล้วกินยาไวรัสบีกับกินยาความดัน
ไวรัสบี
ไวรัสบี
ค่ะคือไวรัสบีนี่เป็นโรคประจำตัวเหรอคะ
อย่างเห็น
เป็นทั้งบ้านเลยเป็นพันธุกรรม
ค่ะ
ว่าปีนี้เราหกสิบ
พอดีเลย
พี่หม่ำค่อนข้างกังวลเรื่องสุขภาพเป็นหลักมาก
บางทีมัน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 ก็ต้องเป็นห่วงแหละมันขยันทานยาตามที่หมอบอกแล้วก็ไปเช็คทุกปีทุกปีทุกปี ก็ ให้ความมั่นใจขึ้นไงอยากอยู่กับหลานไปนานๆไง เมื่อวานก็หลานมาก็นั่งเล่นกับหลานทั้งวันน่ะเมื่อวานกลัวอยู่ไม่ทันหลานแต่งงานเลย
ตั้งเป้ ว่าไงคะ
อยากอยากอยู่ให้ถึงหลานหลานแต่งงานน่ะ หลานแต่งงาน
พี่หม่ำทำพินัยกรรมไว้ด้วยคือแข่งตัวเองอยู่บอก
ไม่หรอกคนมันก็คิดไปเองนั่นแหละไม่ได้แช่งหรอกก็ทำไปตามภาษานั่นแหละ
ค่ะ
ก็เห็นครอบครัวอื่นเขาทะเลาะกันเรื่องเรื่องเงินเรื่องทอง กลัวพี่น้องมันจะทะเลาะกันมันก็เลยแบบคิดว่าให้เป็นสัดเป็นส่วนดีกว่า
อืม
จะได้ชัวร์ๆแฟร์ๆกันทั้งคู่
อืมให้ลูกสองคนแล้วก็เมียด้วยไหม
พินัยกรรม พี่มดด้วยไหมคะ
โอ้อันนั้นเขาตั้งห่างเขาอยู่แล้ว
อ๋อเขามีสมบัติของเขาอยู่แล้ว
ใช่ เขามีเยอะอยู่แล้วนั่นเขาก็
เยอะกว่าเราอีก
ลักเล็ก แล้วก็ลักเล็กขโมยน้องผมไปเยอะครับ ลูกเขาก็โอเคก็เจอกันค่อนข้างจะ เดือนนึงเจอกันห้าหกครั้งเขาถ่ายหม่ำกับหม่ำช่องของ ช่องของเอ็มอยู่แล้วไง แล้วก็มีหม่ำหม่ำกับหม่ำฟู้ดแฟร์ตามห้างต่างๆด้วยไง
เออ
ก็ทำงานไปเรื่อยๆแหละจนกว่ามันผีมันสิงแล้วแล้วผีการแสดงไงมันสิงแล้ว
อ๋อมันอยู่ในสายเลือด
ใช่มันอยู่สายเลือดมันสิงแล้วแล้วมันออกมันออกไม่ได้หรอก
อ่า
บางทีหยุดงานไปสิบกว่าวันก็ยังรู้สึกว่าเหงาเหงาวะ
เออเออเออ
บางทีก็เหงาเหงา
ค่ะ
นี่ก็ตั้งแต่ทำหนังเสร็จสี่เรื่องเนี่ยที่ที่ทำมาเนี่ยที่ฉายไปเมื่อกี้เนี่ยน่ารักมากมากมาก
เออ อืมอืม
อันนี้ก็มา Netflix อีกแล้ว
เออ
แล้วก็มีหนังของไอ้แจ็คแฟนฉันอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
นี่เป็นหนังกับอีทปองลายอีกเรื่องนะ
แสดงว่าก็ไม่หายไปจากหน้าจอไปเลย
วงการ
มันก็บอกแล้วไงผีมันสิงแล้ว
เออ
มันไปไหนไม่ได้แล้วแหละมันก็คงจะ ตายไปพร้อมกับมันนั่นแหละ
อ่าแล้วพี่นาไอ้นั่นแหละ
ที่ เอาเอาหนังไปให้ทานเป็นยังไงบ้าง
อ๋อน่ารักมากมากมากไปเฉยทหารเขาโอ้เขาหัวเราะกันน้ำหูน้ำตาไหล
อ่า
สุดท้ายเขาร้องไห้กันเหมือนกันนะทหารน่ะ
อ่าทำไมอ่ะ
ก็ซึ้งๆอ่ะมันซึ้งๆอ่ะใช่ก็ดีใจครับก็เหมือนไปอวยพรให้เขา เอ่อมีกำลังกำลังออกกำลังใจนะครับเอาแล้วก็ไม่รู้จะทำไงก็เอาเอาหนังไปฉาย
อ่า
ใจจริงอยากไปด้วยแต่มันยุ่ง
อ๋อ
จริงๆแล้วอยากไปอยากไปทำกับข้าวให้เขากินอยากไปไปมากเลย
อืม
ถ้าไปตำส้มตำแล้วก็ไปไก่ย่างเขากินก็คงจะมีความสุขอ่ะ
อืม
เห็นเขาถ่ายมาให้ดูเขาถ่ายมาดูยิ้มเลยทหารเขายิ้มเขาได้คลายเครียดเขา
อืม
ยิ้มมีบางคนก็น้ำตาซึมนะ
อืม
ซีนสุดท้ายน่ารักมากเรื่องนี้ก็เหมือนกันเขาชุมทองกับนองชุมโจรเนี่ยดูสุดท้ายด้วยนะมีน้ำตาซึมนะ
อืม
พักหลังในหนังทุกเรื่องค่อนข้างจะออกดราม่า
เป็นดราม่า
ก็ทำไมอ่ะทำไมเราเราต้องปิด
ไม่มุมเรามีเยอะนะแต่ว่าเราไม่กล้านำเสนอเป็นคนบ่อน้ำตาตื้นด้วย ถ้าหนังอะไรเกี่ยวกับครอบครัวนี่หนังเพื่อน รักกับเพื่อนรักเพื่อนอย่างเงี้ย นั้นมันจะมันจะมาเลยเดี๋ยวมีดราม่าอีกนะ
เออ
คอยดูนะหนังเนี่ย คอยดูเร็วๆนี้
เออ
จะไม่มีตลกเลย ไม่ขายขำเลย เราอยากให้ อยากให้เขาเห็นในมุมมองของเราด้วย
เออ
เอ๊ะเห็นหม่ำมันต้องยิ้มใช่ไหมล่ะ
เออ
ทีนี้จะไม่ได้ยิ้มแต่ไม่ไม่ได้เล่นเองหรอกแต่เรื่อง story เป็นของของนี่
แต่
เราก็เลยไม่กล้าแสดงไง
อ๋อกลัวคนคาดหวัง
กลัวกลัวคนคาดหวังคือเหมือนเฉิมอ่ะคนคาดหวัง แต่คอหนังอ่ะชอบ
อ่า
เฮ้ยพี่หม่ำเขาทำได้
อ่า
แต่บางทีแล้วมันเห็นหน้าเขาต้องยิ้มแล้วแหละ
อ่า
เห็นหน้าหม่ำอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยอยากอยากจะทำให้เห็นในมุมมองของเราก็มีนะดราม่านะเดี๋ยวทำให้ดูปลายปีนี้แหละ
เออ
แต่ฉายนุ่นฉายปีหกเก้าปลายปีหน้า ชอบดูหนังดราม่านะ ขนาดหนังมาเวลจากไอ้จักรวาลยังร้องไห้เลยเมื่อกี้ Thunderbolts Thunderbolt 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 นี่แหละอ่านั่นแหละแค่พ่อเดินตามลูกอธิบายให้ลูกฟังลูกไม่เข้าใจไม่ฟัง
เออเออ
มีอยู่ซีนหนึ่งจำกันได้นะสุดท้ายที่มันกอดกันเนี่ยอ๋อ
หนังใส่
พ่อเป็นอย่างนี้นี่เองเราเข้าใจเลย
อ๋อ
ขนาดดูในล่าสุดเนี่ยอะไรนะโฟโฟอะไรนะ
แฟนตาซีโฟ
ซีนสุดท้ายเนี่ยแค่เอาลูกมานั่งที่อกเนี่ย
โอ้
ลูกเราคิดไปเองนะว่ากูเพิ่งเกิดนะแม่จะตายแล้วหรือ
เออ
นี่คือความหมายของเราไง
อ๋อ
เราร้องไห้
เราเป็นคน sensitive
จิตอ่อนจิตอ่อนกับเรื่องครอบครัว
sensitive อยู่
เป็นมานานแล้วตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้ว
ง่าย
ถ้าดูข่าวเรื่องลูกโดนยิงลูกหลงตายลูกโดนข่มขืนลูกโดนจะไม่ดูเลย
อืม
ไม่อยากเห็นแม่เขาพูดน้ำตาไหลนะไม่อยากพูดแล้วยิ่งไปงานศพนะที่เขาอ่านประวัติเนี่ยพี่จะหันหน้าหนีเลยนะพี่ไม่อยาก เงยไปดูลูกเต้าที่เขาอ่านลูกที่เขานั่งฟังฟังยืนฟังประวัติอะ
อืมอืมอืม
จะไปกับเขาเลย
อืม
หัวอกเราถ้าเกิดว่า เมียเราตาย ญาติเราตาย หรือว่าใครก็ได้ที่ตายที่เราสนิทสนมอ่ะมันก็คงเป็นอารมณ์เดียวกันนี่แหละสมมตินะแต่มันไม่ตายง่ายหรอกเมียผมน่ะ เนี่ยสิบห้าปีมาแล้วเนี่ยมันไม่เคยไอสักแก๊กเลย
มีมีมีสั่งเสียเมียเราไหมว่าเออถ้ามัน
ไม่ไม่คิดทุกวันแหละ คิดทุกวันว่าถ้าตื่นมาเนี่ยเฮ้ยถ้าเมียกูไม่กระดุกกระดิกเนี่ยกูจะอยู่ยังไงวะ
อ๋อ
เขาก็คิดเหมือนกันนี่แหละเขาก็จะอยู่ยังไงเหมือนกัน
ว่า
เพราะชีวิตเขาเนี่ยห่างไม่ได้บางทีไปทำงาน เจ็ดแปดวันที่เขาโทรไปตามบอกขนาดอยู่กับลูกแท้ๆไปงานหม่ำกับหม่ำฟู้ดแฟร์เนี่ย จะกลับเมื่อไหร่อยู่จะอยู่เจ็ดวันแปดคืนเลยหรือไง เขาคิดถึงนั่นแหละหน้าตาเราดีด้วยพักหลังในข้างหลังเนี่ย
แล้วพี่หม่ำมีเป็นห่วงเขาไหมเขาชอบปาร์ตี้อ่ะ
ห่วงห่วงห่วงทุกวันแหละ ห่วงทุกวัน
วายนะ
ห่วงทุกวันไม่มีวันไหนไม่ห่วงหรอกลมหายใจเข้าออกก็มีแต่เขานี่แหละ ในม่านตาที่กระพริบกระพริบเนี่ยก็มีแต่เขาทั้งนั้น
อ่า
เขาอาจจะว่าง ก็วิดีโอคอลไปเล่นกับหลานมั่งอะไรมั่งแล้วเขาก็นั่งปาร์ตี้เขาตามภาษาเขานั่นแหละก็นอนพร้อมกันแหละ ทุ่มครึ่งสองทุ่มก็นอนแล้ว เขาก็กินผักลวกผักอะไรกินตามภาษาเขาน่ะกับน้ำจิ้มปลาร้าเขาก็กิน
อืม อืม
แค่นั้นแหละ
ไปฮ่องกงอีกไหมคะ
ไปทุกปีนะเออ
ไปช้อปปิ้ง
สิงคโปร์เออไปฮ่องกงก่อนแล้วก็หมดค่ากระเป๋าไป ก็ตอนหลังมาฮ่องกงกูไม่ไปแล้ว ไม่เอาดีกว่าเสียแน่ๆใบสองใบนี่มีแน่ๆ เชียงรายไปมาแล้วครับไปมาแล้วตอนนี้ก็ ไข่ไข่นะ
ไม่งั้นอยากให้พี่หม่ำพูดเรื่องเชียงรายมันจริงๆมันมันเป็นจริงไหมเพราะหลายคนมองว่าเป็นมุกหรือเป็นเรื่องจริง
ชอบ มันเป็นเรื่องจริงแต่มันนานมาแล้ว
อ๋อ
มันนานมาแล้ว มันนานมาแล้วจริงๆมันนานมาแล้ว เพราะไอ้เท่งไอ้โหน่งสองตัวนี่แหละอืม มันพูดจะเอาเป็นเอาตายเอาสักคนแบบ ช่วงคาเฟ่ไงช่วงอายุสักยี่แปดยี่สิบเก้าสามสิบนี่แหละ ช่วงนั้นก็กำลังโอ้โหหน้าตาดีเลย
ตอนนี้แล้วตอนนี้สามารถไปเชียงรายได้อีกไหมครับ
ก็ไปได้ แต่ไม่รู้เขาไปอยู่ไหนแล้วไง
อ๋อไม่ได้ติดต่อกันแล้ว พี่หม่ำมองใครอ่ะเพราะว่าเชียงรายมันมาทุกปีไงก็เลยอยากรู้ว่า
ไม่เราไม่คุยกันแล้ว คือมันไม่ไม่ใช่มันก็เป็นช่วงวัยรุ่นมันก็มีทุกคนนั่นแหละตลกมีทุกคนแหละ ไม่ใช่มีแต่ผมคนเดียวละมีทุกคน
ทุกคน
จะให้สาวชื่อไหมมีทุกคนแหละ มันก็มีใคร
มีคำใบ้ไหม
ใครใครไม่ต้องใบ้ทุกตัว เพียงแค่ใครจะคิดได้ก่อนแล้วหันหลังกลับ แค่นั้นเอง แล้วเป็นคนแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะมันเหมือนแบบผีซ้ำร่ำพลอยบางทีเราอยากหยอกเมียเราอย่างเงี้ยบางที
ขำๆอ่ะ
ขำๆเหมือนเรื่องอะไรนะนางนางทาส ที่เป็นเมียน้อยเขาชื่ออะไรอีเย็นหรืออะไรชื่ออะไรอินอินอยู่นี่แหละ
น้ำตาไหล
เออเขา เออเป็นเยี่ยงไรหรืออีเย็นมึงจำแต่เมียน้อยนะ มึงจำแต่เมียน้อยนะซวยชิบหายเลยเรา เราไม่รู้เลยอีเย็นเป็นใครก็ยังไม่รู้เลย ลังเลยาเนี่ยมันถีบผมลงตกเตียงเลยนะ เราขอเรื่องเลยาเนี่ยเรากำลังหลับอยู่โมโหมากเลย แล้วบางทีเรา อาบน้ำเสร็จก็จะดูทีวีเปิดช่องไหนก็ไม่รู้เปิดมาถ้าเป็นเป็นเป็นสารคดีที่เชียงรายมึงชอบดูช่องนี้เวลานี้เพราะเป็นเป็นสารคดีเชียงรายใช่ไหม มันจะเป็นซวยแบบไม่รู้เป็นซวยยังไงไม่รู้ มันมันมันเหมือนมัน พูดลำบาก
ผมผมในใจสรุป
มันเป็นปมอะไรจะพูดพูดไม่ได้ขึ้น
แต่ยืนยันว่าพินัยกรรมก็มีแค่ชื่อลูกสองคนเท่านั้นไม่มีชื่ออื่น
ใครอ่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่หม่ำอยากให้ฝากแฟนๆเป็นห่วงสุขภาพเรา
อ้าวใครก็ไม่ต้องห่วงครับผมสุขภาพโอเคครับถ้าใครอยากติดตามผมก็ช่องลูกสาวผมเอ็มบุษราคำแล้วก็ติดตามช่องเมียผมหม่ำเออไม่ใช่มดเมียหม่ำนั่นแหละแล้วก็ Netflix ก็กำลังฉายอยู่นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ เขาชุมทองคะนองชุมโจรครับ